อุ้ย เบิ่งจ้ะ ฝนตก อันเมื่อคืนนี้น้ำหงเลยจ้ะ <laughs> ไปเก็บเห็ดกันจ้าทุกคน บรรยากาศป่าเห็ดจ้า บรรยากาศดีดีจ้า อุ้ย นั่นจ้า เห็ดผึ้งหวานหนึ่งดอกจ้า อุ้ย งามคักจ้า มื้อนี้บรรยากาศ 22 องศาจ้าทุกคน เอาเก็บเอาจ้าที่รัก อุ้ย ฟังเสียงด้วยจ้า แน่นมากเลยจ้า อุ้ย ปิดปากหลุมด้วย งามงามจ้า มื้อนี้มีแดดเด้อจ้าทางเยอรมัน อุ้ย ใกล้ๆ กันอีกหนึ่งดอกจ้ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานจ้ะ คันมาหาเห็ดนี่ พ้อเห็ดผึ้งหวานนี่ ดีใจ ดีใจค่ะทุกคน ได้ดอกเดียวก็ดีใจจ้ะ <laughs> เพราะว่าเห็ดอันนี้มันแซ่บเนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะ บรรยากาศป่าเห็ด มื้อนี้มาหาป่าใหม่เด้อจ้ะ เบิ่งจ้ะ เห็ดผึ้งเกาลัด ออกเรียงกันสวยๆ เลยจ้ะ อยู่หญ้ามอสเนาะจ้ะ อู้ ข้างในก็มีเห็ดผึ้งหวานอีกจ้ะ แต่ว่าปล่อยเพิ่นไว้เนาะจ้ะ เพราะว่าหมวกเริ่มเขียวแล้วจ้ะ อู้ เห็ดหลายจ้ะพี่น้องจ๋า เดือนนี้เดือนหน้าเห็ดทางนี้ก็ยังมีอยู่เด้อจ้ะ ทางเยอรมันเนาะจ้ะ
เบิ่งจ้ะ ดอกใหญ่ๆ สวยๆ เลยจ้ะ เห็ดผึ้งเกาลัดจ้า อู้ยจ้า เบิ่ง เบิ่งเพิ่นอยู่อย่างสวยเลยจ้ะ เฮ้ย สวยๆ เลย อุ้ย สวยๆ เลยค่ะ ดอกแข็งๆ เลยจ้ะ อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ย นี่จ้ะ หนึ่งดอกสวยๆ พุ้นอีกดอกหนึ่งจ้ะ อยู่ข้างเทิง ป๊าด พี่น้อง สวยๆ เลยจ้า เบิ่ง อุ้ย ป๊าด สวยๆ เลย ขาวจั๊วเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ดอกบักใหญ่เลยจ้ะ อุ้ย พี่น้อง นี่จ้า อีกดอกหนึ่ง ผึ้งหวาน อุ้ย ตะมุอยู่จ้า เบิ่ง ตะมุ ตะมุ สวยๆ อุ้ย หลายคักจ้าพี่น้องจ๋า เห็ดเผิ้งเกาลัด พี่น้อง เผิ้งเกาลัดกำลังเกิดเด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งเกาลัด เบิ่งจ้ะ ดอกเล็กดอกน้อยเต็มเลยจ้ะ เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ สวยๆ สองดอก สามดอก เฒ่าดอกนี่ อุ๊ย เสียนก นี่สองดอก อีกสองดอก ป๊าดจ้ะ เห็ดผึ้งเหลืองจ้ะ เต็มเลยพี่น้องเบิ่ง เห็ดผึ้งสีเหลืองจ้ะ โอ้ย หลายคัก